นี้
มาผักกระถินเนี่ยเอาบ่
เอา อืมแมงวัน สกปรก
มาม่าคือได้ใส่ผ้ากันเปื้อนแท้สู จั่งซี้ล่ะเมียฝรั่ง
ทำอะไรก็ได้คนรวย
อาหารเหลา อืม
แบบ
เบิ่งเล็บซะก่อน พู้น
อันนี้อันนี้คือหมกไก่นะคะไม่ใช่กบ หมกไก่ใส่ใส่หัวปี
บำรุงน้ำนมบ่
<laughs> บำรุงน้ำนม
อืม เบิ่งนมมาม่าซะก่อน
อืม ผ้าขี้ริ้วกับบะหมี่อ่ะมันเนี่ย
ว่าไงคะ อย่าเรียกผ้าขี้ริ้วสิ
อืม
เอาไว้คลุมที่ขาน่ะ เวลากินข้าวน่ะ
โอ้ปวดขา
อื้อหือ
เยอะมันยายาบ่
บ่
เยอะแยะมา
ได้อยู่ เบิ่งกล่องข้าวมาม่าซะก่อน
ของข้าวมาม่า ส้มตำ